สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพรมีคุณค่ะ
ดิฉันนางสาวเจนจิราใจหาญค่ะ
พวกเราเป็นบัณฑิตจากโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลกรุงเทพ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโป่ง อำเภองาว จังหวัดลำปางค่ะ ตำบลบ้านโป่งของเรานะคะ ประกอบไปด้วย 12 หมู่บ้าน โดยประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 คือยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล 2. เพื่อจัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ของชุมชน 3. เพื่อให้เกิดการจ้างงานในชุมชน 4. เพื่อให้เกิดการพัฒนาตามความต้องการของชุมชนค่ะ
ค่ะ และหลังจากนี้นะคะจะเป็นประมวลภาพกิจกรรมที่เราจัดขึ้น โดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลกรุงเทพ และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโป่ง อำเภองาว จังหวัดลำปางค่ะ
ทางโครงการได้จัดอบรมขึ้นมา เพื่อเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปในชุมชน และยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มีมาอยู่แล้ว โดยการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน มาแปรรูปและยกระดับมูลค่าของสินค้า เพื่อสร้างรายได้ที่มากขึ้นให้แก่ชุมชน โดยกิจกรรมได้มีการสอนชาวบ้าน แปรรูปวัตถุดิบ การถนอมอาหาร การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์ค่ะ การถนอมอาหารเป็นการนำหน่อไม้ มะม่วง และเห็ดมาดองในน้ำเกลือ ทำให้อาหารสามารถเก็บไว้ได้นาน และสามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารที่หลากหลายได้ และชาวบ้านภายในชุมชนได้นำวัตถุดิบที่มีอยู่แล้ว มาแปรรูปผลิตภัณฑ์ เพื่อพัฒนาไปสู่การสร้างอาชีพ และทำทานเองภายในครอบครัวได้แก่ กล้วยฉาบสอดไส้เคลือบช็อกโกแลต แป้งกล้วย เนื้อแดดเดียว เนื้อหยอง น้ำพริกลาบ น้ำพริกปลาป่น และน้ำพริกแกงสำเร็จรูปค่ะ นอกจากนี้ทางโครงการได้อบรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเพื่อยกระดับสินค้าภายในชุมชน และการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้า และทำให้สินค้ามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณแม่นะคะก็เป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งของเราที่ผ่านมานะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณแม่ที่มีต่อโครงการนะคะ ค่ะ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเข้าร่วมกิจกรรมของเรา กิจกรรมของเราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณแม่หรือว่าให้ความรู้อะไรกับคุณแม่บ้างไหมคะ
ดีค่ะ โครงการนี้มาสอนให้ ชุมชนของเรามีรายได้เพิ่ม แล้วก็ มีความรู้เพิ่มค่ะ
ค่ะ คุณแม่นำวัตถุดิบอะไรในชุมชนมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าบ้างไหมคะ
มีกล้วย มีหน่อไม้แล้วก็มีเห็ดค่ะ
มีกล้วยมีหน่อไม้แล้วก็มีเห็ดนะคะเอามาแปรรูปแล้วก็นำไปวางขายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นผลตอบรับดีไหมคะถ้านำไปขายวางขายที่ตลาด
ดีค่ะ
ดีนะคะชาวบ้านให้ความสนใจใช่ไหมคะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณ โครงการนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ทางโครงการก็ขอขอบคุณคุณแม่นะคะที่มาร่วมโครงการกับเรานะคะที่มาให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะในการเข้าร่วมกิจกรรมของเราท่านได้รับความรู้อะไรเพิ่มเติมหรือไม่คะ
ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณโครงการนี้ก่อนนะครับที่ มีกิจกรรมดีๆมาสู่หมู่บ้านมาสู่ตำบลของเรา นะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากแล้วก็เป็นการต่อยอด นะครับการสร้างรายได้ของคนในชุมชน อย่างเช่นการทำหน่อไม้นะครับโดยปกติทั่วๆไปหน่อไม้บ้านเราจะมีตามในฤดูกาลเท่านั้นนะครับและโครงการนี้มาทำให้เรา มีวิธีการที่จะเก็บรักษาหน่อไม้ นะครับรวมไปถึงการที่จะ แปรรูปผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็ เก็บไว้เพื่อที่จะจำหน่ายในช่วงนอกฤดูกาลนะครับราคามันก็จะเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติ นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่ง ในส่วนของเนื้อนะครับที่มาแปรรูปเป็นเนื้อแดดเดียวหรือว่าการทำน้ำพริก นะครับก็ทำให้ คนในชุมชนนะครับมีความรู้ที่จะไป สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อออกสู่ตลาด ครับก็ถือเป็นการสร้างรายได้ของคนในชุมชน นะแล้วก็เป็นการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชนในการที่มา ทำกิจกรรมร่วมกันในครั้งนี้ครับก็โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุดอีกโครงการหนึ่งครับผม
ค่ะทางโครงการนะคะขอขอบคุณท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราในทุกครั้งนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ